สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับช่วง WatchWhy Review นะคะ รีวิวนิยายสัปดาห์นี้ทุกคนมาในคอนเซปต์เดียวกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วเรารีวิวนิยายน้องมาร์คไปแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ก็จะไม่มีรีวิวนิยายของ JAEHYUN ไม่ได้จริงๆทุกคน เพราะว่าเจ้าจันจานของเรานะคะกำลังจะมีโซโล่เดี่ยวด้วยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกับโซโล่ที่รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานเหลือเกินนะคะเราก็เลยจะมารีวิวรวมเรือของเจ้า JAEHYUN นะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งอแจและแจนอนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่ชอบเรือไหนก็มาลุ้นกันได้นะคะ ว่าคลิปนี้เราจะมีเรือไหนมาฝากทุกคนบ้าง แต่บอกเลยว่าครบทุกโพแน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนเลย เพราะว่าพวกเราทั้งสี่คนก็คือตั้งใจคัดสรรกันมาอย่างดีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มีช่องทาง membership ให้ได้ support กันด้วย หรือว่าจะกดเป็น super thanks ก็ได้นะจ๊ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรือหลวง ในใจตลอดกาลของพี่อ้อมเองนะคะ ก็คือ johnjae นั่นเองนะคะ กับเรื่องนี้ที่คุณวาชิแนะนำมาอีกแล้วนะคะทุกคน ชื่อเรื่องว่า Kill First Cure Last นะคะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างตรงใจพี่อ้อมมาก เพราะว่ามันเป็นแนวหมอนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเกิดขึ้นอยู่ในรั้วพยาบาลนะคะ ไปที่ character แรกเลยก็คือเจ้า JAEHYUN ก่อนนะคะ JAEHYUN เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าคุณอาชิ เจ้าอาชิของเราเนี่ยเขาเป็นพยาบาลทุกคน แล้วก็เป็นพยาบาลที่ ทำงานมานานมากๆแล้วแบบเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบเป็นพยาบาลที่เก่งมากอะไรเงี้ย ทุกคนแล้วก็ในวอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่าพี่อาชีเองก็ทำงานได้เป็นอย่างดีใช่ไหม ตัดมาที่อีกหนึ่ง character นะคะ ก็คือเจ้าพี่จอนของเรา พี่จอนของเราเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าหมอเพชรนะคะ หรือว่าเจ้าพัชระ หมอเพชรเนี่ยเป็นหมอ ortho ทุกคน ซึ่งประจำอยู่วอร์ดเดียวกันกับเจ้า JAEHYUN แต่ว่าหมอเพชรเนี่ยเรื่องเนี้ยเขาเป็นน้องนะคะ ก็คือเจ้าหมอเพชรอายุน้อยกว่า เจ้าพี่อาชิสองปี ทำให้สองคนเนี้ยมันก็เหมือน หนีกันไม่พ้นทุกคนก็คือต้องทำงานร่วมกันใช่ไหมแต่มันดันเกิดเหตุที่ทำให้สองคนนี้ไม่ถูกกันนะคะ ก็เพราะว่าวันนึงเนี่ยเจ้าน้องเพชรของเราอ่ะมันไปยืมปากกาพี่อาชิทุกคนแล้วก็เหมือนแบบปกติแหละหมอก็ยืมใช่ไหมยืมเสร็จดันติดเคสด่วนนะคะทำให้เจ้าหมอเพชรอ่ะเอาปากกาพี่อาชิไปนานมากทุกคนก็เหมือนแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่อาชิมันก็โมโหแบบเพราะว่าปากกามันเป็นปากกาที่ค่อนข้างห่วงมากเพราะว่าเป็นปากกาที่แบบเหมือนเหมือนเขาใช้ยี่ห้อนี้แล้วก็แบบแท่งละเป็นพันอะไรเงี้ยแกก็มองว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงถึงไม่เอามาคืนสักทีแบบยืมแล้วทำไมไม่คืนอะไรประมาณเนี้ยเลยทำให้เป็นเรื่องกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะซึ่ง เจ้าหมอเพชรของเราเนี่ยก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วนะว่าแบบเฮ้ยพี่ติดเคสแต่แบบก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้คิดออกปะเลยทำให้แบบหมอเพชรก็เลยแบบประชดประชันโดยการที่ไปซื้อปากกายี่ห้อเดียวกันมาคืนนะคะสิบแท่งแบบเหมา feel เหมาโหลอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งแบบก็เป็นหมื่นคิด feel ออกปะแต่ว่าเหมือนแบบไอ้เจ้าอาชีก็ไม่ถูกชะตาไปแล้วอะเหมือนแบบโอ๊ยอย่ามาทำตัวแบบนี้ได้ปะไม่ชอบหมอคนนี้เลยอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วหมอเพชรอะ เป็นที่รักของคนทั้งวอร์ดนะเพราะว่าเป็นเด็กน่ารักมากๆคือเป็นคุณหมอที่ค่อนข้างจะแบบน่ารักกับทั้งพี่พยาบาลทั้งคนไข้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจะให้การช่วยเหลือทำงานก็เก่งอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันไม่ถูกกันไปแล้วไงทุกคนคิดออกมามันก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะซึ่งความพีคของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าทั้งสองคนอะ เคย เขาเรียกว่าอะไรมีแฟนเก่าทุกคนแล้วก็แฟนเก่าของทั้งคู่อ่ะดันมาเกี่ยวข้องกันซึ่งทำให้สองคนนี้มันเหมือนมีเหตุที่ทำให้ต้องมาพัวพันกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่พอยหลักของเรื่องเลยก็คือคนที่มันไม่ถูกกันมากๆอะทุกคนสุดท้ายแล้วอะมันจะถูกกันได้ยังไงคิด feel ออกไหมเพราะว่ามันมีหลายๆเรื่องที่เข้ามาเหมือนแบบ มาทำให้เจ้าอาชีแบบงงๆกับกับความกวนส้นตีนของหมอเพชรอะไรเงี้ยเช่นเหมือนแบบเขาบังเอิญเจอกันแล้วแบบเหมือนหมอเพชรก็แบบเฮ้ยอยากจะแบบยืมเงินหน่อยเฮ้ยไม่ใช่หมอเพชรสิเจ้าพี่อาชิเหมือนแบบไม่ได้เอาเงินสดมาแต่แบบอยากกินไอติมมากเลยแบบไปยืมเงินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบ react ที่ได้รับกลับมามันเหมือนคนจำกันไม่ได้ทุกคนเขาก็รู้สึกว่าแบบไอเด็กนี่มันกวนส้นตีนอะทั้งที่จริงๆแล้วก็คือความจริงแล้วเนี่ยเจ้าหมอเพชรของเราอะ มันเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคที่จำใบหน้าคนไม่ได้ทุกคนซึ่งเขาไม่สามารถจำได้เลยจริงๆนะก็คือแบบทุกครั้งอะเขาจดจำ character ของคนทั้งพี่พยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่คนไข้อะไรอย่างเงี้ยจากแบบสิ่งเล็กๆรอบตัวคนนั้นเช่นเสียงการแต่งตัว accessory หรืออะไรก็ตามแต่รองเท้าที่เขาใส่ประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้หมอเพชรแบบมีปัญหากับเรื่องนี้มากๆแต่เขาเองอ่ะก็ไม่เคยบอกใครนะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเหมือนความลับสุดยอดของเขาเช่นกันเพราะว่าเขาเป็นหมอใช่ไหมถ้าคนไข้ได้ล่วงรู้ว่าแบบหมอที่รักษาตัวเองอ่ะไม่สามารถแบบจำหน้าเขาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของการรักษามันน้อยลงหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วทั้งๆที่แบบเพชรสามารถเป็นหมอได้อย่างดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เขาก็พยายามที่จะรักษาโรคนี้มาตลอดทุกคนแล้วก็รักษาแบบตลอดเวลาจริงๆเหมือนแบบไปเช็คไปเช็คกับอาจารย์ตลอดไปแบบอะไรอย่างเงี้ยตามเคสตัวเองตลอดว่าแบบเฮ้ยมันมีอาการอะไรที่มันแทรกซ้อนมาไหมเขาจะมีโรคอะไรตามมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ ทุกครั้งอ่ะมันก็ดีขึ้นแล้วก็เหมือนแบบ stable มาตลอดทุกคนก็คือเขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแค่มันยากกับตัวเองในการที่แบบ ทำให้บางคนเริ่มงงว่าแบบเฮ้ยทำไม react ของหมอเพชรมันถึงเป็นแบบนั้นวะมันทำให้เขาดูเป็นคนหยิ่งทั้งที่จริงๆคือเขาเปล่าเลยทุกคนเช่นแบบบางทีแบบเจ้าอาชีอะ มันเหมือนแบบเริ่มจับสังเกตได้ใช่ไหมพอแบบมันไม่ถูกชะตากันก็จริงแต่อย่างที่บอกไปนะคะพออยู่ในวอร์ดเดียวกันมันก็จะมีเหตุให้ต้องแบบทำงานด้วยกันได้ปรับความเข้าใจกันอะไรไปบ้างแหละทุกคนความที่มันอคติตรงนั้นมันก็เริ่มจะทลายลงเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็คือเหมือนเจ้าอาชีเหมือนได้ร่วงรู้ความลับนี้ของเจ้าหมอเพชรอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจกันว่าแล้วสุดท้ายอ่ะเขาจะฟันฝ่ากันไปได้ไหมแล้วจากความอคติทั้งหมดตรงนั้นที่เกี่ยวข้องกับแฟนเก่าอะไรเต็มไปหมดตรงเนี้ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะสามารถกลายขึ้นมาเป็นความรักของทั้งสองคนได้จริงๆหรือเปล่านะคะก็อยากให้ทุกคนไปร่วมให้กำลังใจกับ ความรักในรั้วพยาบาลตรงนี้บอกเลยแบบน่ารักมากคุณหมอกับพยาบาลอะไรเงี้ยคือแบบคิ้วอะทุกคนคือเป็นจอนแจที่แบบน่ารักมากแล้วก็น้อยครั้งมากๆที่เราจะได้อ่านพี่จอนที่เด็กกว่าอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบน่ารักว่ะอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจเจ้าหมอเพชรของเรากันนะคะว่าความลับเขาจะแตกเมื่อไหร่แล้วสุดท้ายอะมันจะมีผลกับการทำงานของเขาในการที่เขาเป็นหมอหรือเปล่าแล้วเขาจะฝ่าฟันฝ่าเรื่องพวกนี้ผ่านไปด้วยกันทั้งสองคนได้ยังไงนะคะอยากให้ทุกคนไปร่วมให้กำลังใจกันเยอะๆนะจ๊ะฝากจนใจเรื่องนี้ด้วยค่ะสนุกมากเลยแล้วเดี๋ยวไปฟังพี่เตยกันนะคะว่าจะมีเรืออะไรของเจ้าน้องแจฮยอนมาฝากกันค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องของเราเลยนะคะทุกคน ก็คือถ้าพูดถึงแจฮยอนเนี่ยจะไม่เล่าคู่นี้ก็ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเรือแจเต็นจ้า มาวันนี้นะคะเตยมากับเรื่องที่ชื่อว่าเค้กเจินเจินค่ะ อยู่ใน Read อะไรนะ โอเค ก็คือเริ่มเรื่องเนี่ยเจินเจินก็คือ character ของน้องเต็นนะคะทุกคน คือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเค้กร้านหนึ่งชื่อว่า Pixie Cake แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าที่แบบกำลังมีชื่อเสียงอยู่ในช่วงนี้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเจินเจินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบทำเค้กมากๆ แล้วเขาก็จะมีหน้าที่ในการแบบเวลามีลูกค้าทัก ไลน์ Official มา เขาก็จะเป็นคนตอบลูกค้าเองเสมอเลย ก็คือในในร้านเนี่ยก็คือจะมี เอ่อลูกค้าอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณพร้อม ซึ่งเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมาสั่งเค้กกับเจินบ่อยมาก คุณพร้อมเนี่ยก็คือ character ของแจฮยอนนะคะทุกคน คุณพร้อมเนี่ยเขาก็จะมาสั่งเค้กแบบ หน้าต่างๆ โดยการแบบเวลามาสั่งเค้กแต่ทีเนี่ยก็คือแทบจะเขียนชื่อบนเค้กเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยทุกคน ก็คือส่งให้สาวๆประมาณนั้น ก็คือแบบ feeling เป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือลูกน้องในร้านก็จะแบบรู้สึกแบบชอบแบบแอบเอามาพูดกับเจินเจินนี่หน่อยว่าแบบโอ้คนนี้คือแบบเจ้าชู้มากเลย เขียนชื่อเค้กก็คือแบบ ไม่ซ้ำกันเลยบนแบบบนเค้กอะไรแบบเนี้ย เจินเจินก็แบบไม่เอาห้ามเมาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค แล้วก็คือตัดภาพมาที่อีก character หนึ่งก็คือคุณพร้อมที่เป็นแจฮยอนของเรานะคะทุกคน ก็คือคุณพร้อมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของห้างที่เจินเจินเนี่ยก็คือทำแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหม กำลังที่จะไปเปิด pop-up store ที่นั่น แล้วคุณพร้อมเนี่ยก็บังเอิญได้มาดูเคสของเจินเจิน ก็คือเหมือนกับมาช่วยดูแลเรื่องแบบแปลนการแบบ เขาเรียกว่าอะไรการวางรูปแบบร้านอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือเหมือนกับพอลงมาดูในงานของเจินเจินเนี่ยก็คือเขาก็แอบแบบว่ารู้สึกถูกชะตากับเจินเจิน แล้วก็ มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ย จากการเข้ามาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเรื่องแบบแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้เจินเจินนะก็รู้สึกว่าแบบเออก็อยากจะตอบแทนเนอะก็คือแบบว่าจะให้เสื้อในแบรนด์ของตัวเองให้กับคุณพร้อมอะไรเงี้ย แต่คุณพร้อมก็แบบว่าเปลี่ยนเป็นแบบกินข้าวด้วยกันสักมื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เจินก็แบบเออคุณพร้อมไม่กลัวเป็นข่าวหรอคะอะไรเงี้ย คุณพร้อมก็แบบถ้าเป็นกับเจินก็โอเคนะ ทุกคนก็คือแบบ feel แบบไฟกับไฟทุกคน ส่วนเจ้าตัวเจินเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคุณพร้อมแบบค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่เจ้าชู้เนอะดูจากการแบบมาสั่งเค้กร้านเขาแล้วก็มีชื่อบนหน้าเค้กที่แบบไม่ซ้ำกันเลยอะไรเงี้ย เจ้าเจินมันก็ไม่ได้แสดงตัวว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นเจ้าของร้านหรืออะไรอย่างงี้ ก็คือคุณพร้อมก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าเจินมันก็แอบรู้สึกแบบสนุกไว้ว่าแบบการที่เขาคิดว่าเราแบบ แบบรู้ไม่ทันเขาแต่จริงๆแล้วเรารู้อะไรเงี้ยเจินก็รู้สึกว่าแบบเออมันสนุกดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบคุยคุยเล่นเล่นหยอดกันไปหยอดกันมาอย่างงี้ทุกคน จนมีอยู่วันหนึ่งเนาะก็คือมันกำลังจะมีอีเวนต์เครื่องประดับที่จะมาอยู่มาอยู่มาร่วมงานที่ห้างของพร้อมอะไรเงี้ยคือเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ชื่อว่านายทุกคนนายเนี่ยเป็น character น้องเต็นอีกคนนึงซึ่ง นายเนี่ยคือคนที่พร้อมเนี่ยเคยชอบทุกคน แต่ว่าก็คือแบบ feeling ชอบแบบจนเคยขอเป็นแฟนอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นนายก็คือไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะคบด้วย จนเหมือนกับการกลับมาเจอกันของเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เจ้าพร้อมเนี่ยเขาก็แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ พอการกลับมาเจอกันก็คือเขาก็ยังแบบ มีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่าง ซึ่งเขาก็เลยตกลงว่าจะเป็นแบบ friend with benefit กันอะไรเงี้ยทุกคน แล้ววันนั้นเนี่ยเจ้าพร้อมเนี่ยเขาก็แบบสั่งเค้กเนาะแบบให้กับเจินแล้วก็ให้กับนายด้วยทุกคนก็คือแบบเขียนให้แบบเจินก็แบบ feeling แบบ fighting เจินอะไรเงี้ยคุณเจินอะไรเงี้ยเนาะส่วนให้นายก็แบบ welcome back นายอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า ส่งเค้กให้โดยที่มาสั่งซึ่งแบบเจินก็แบบรู้แล้วอะไรเงี้ยว่าตัวเองจะได้เค้กที่เป็นแบบร้านตัวเองทำอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าความพีคก็คือไรเดอร์ค่ะหยิบเค้กสลับกันคือเจ้าตัวเจินรู้อยู่แล้วไงเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แบบนายก็เลยมาถามว่าแบบเออเค้กที่สลับมาเนี่ยชื่อคนนั้นคือใครหรออะไรเงี้ยเจ้าพร้อมก็แบบเออเป็น partner ที่แบบร่วมงานกันอะไรประมาณแนวๆนี้อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเนาะพอแบบเหมือนกับร้านเจินเนี่ยกำลังจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแล้วเหมือนกับคุณพร้อมเนี่ยก็แบบเปโซฟาแบรนด์ที่แบบไอ้เจ้าตัวเจินนะชอบมากอะไรเงี้ยซึ่งโซฟาเนี่ยคือแบบหลักแสนอะไรเงี้ยทุกคน เจ้าเจินนะเขาก็เลยแบบเออ ก็เลยแบบส่งเสื้อคอลเลกชันใหม่ไปให้คุณพร้อมเป็นแบบ feeling แบบเป็นการขอบคุณเป็นการตอบแทนเพราะจริงๆเจินนะไม่ได้อยากจะแบบได้โซฟาฟรีๆหรอกก็คือเหมือนเขาบอกแล้วว่าแบบคุณพร้อมทำแบบ quotation มาได้เลยอะไรเงี้ยคุณพร้อมก็แบบไม่เป็นไรก็คือให้อะไรประมาณนี้แบบรู้สึกว่ามันเข้ากับร้านเจินอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบได้ส่งเสื้อไปให้เนาะทีนี้ทุกคนวันนั้นเนี่ยนายก็คือมาที่คอนโดของพร้อม แล้วก็เหมือนกับบอกว่าแบบเออเสื้อของใครเสื้อตัวนี้แบบขอยืมได้ไหมพร้อมก็คือแบบไม่ได้มองอะไรทุกคนก็แบบเออเออเอาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วไอ้เจ้านายเนี่ยก็คือถ่ายรูปเสื้อลง story คือเจินเห็นนะเจินก็แอบแบบรู้สึกไม่ดีแอบโกรธนิดนึงก็คือแบบเลยทักไปหาคุณพร้อมว่าแบบ อันนี้คืออะไรหรอคะ เพราะว่าคอลเลกชันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่ได้เปิดตัวเลยด้วยซ้ำทุกคนก็คือแบบเขาลงไปแล้วอะไรประมาณนี้ เจินก็เลยแบบ feel แก้เกมประมาณว่าเออไหนๆก็ไหนๆก็เลยแบบขอให้แบบบอกเพื่อนคุณพร้อมให้หน่อยแล้วกันว่าแบบช่วย tag story ให้หน่อยเพราะว่านายก็เป็นคนในสังคมคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเป็น feel แบบ influ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบอ่ะก็เลยจบเรื่องนั้นไปอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อย วันนั้นเหตุการณ์วันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าห้างเนี่ยได้ติดต่อร้าน Pixie Cake ทุกคนก็คือเหมือนกับอยากจะให้มาออกบูธที่แบบห้างอะไรเงี้ยโดยที่ให้ข้อเสนอก็คือแบบให้มาฟรีอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเจ้าเจินจะไม่เอาเนาะแต่พอแบบเออให้มาฟรีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ลองคุยกับคนในร้านในทีมอะไรเงี้ยว่าแบบเออจะไหวไหมเพราะว่าจริงๆที่รับอยู่ทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างจะแบบเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ๆในร้านทีมอะไรเงี้ยก็เห็นว่าแบบเออเป็นโอกาสที่ดีโอกาสนึงอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยแบบเออตกปากรับคำไปโดยที่เจินน่ะเขาก็ไม่ได้บอกคุณพร้อมหรอกว่าว่าจริงๆร้านนี้คือร้านของเขาอะไรเงี้ยพอวันที่เขาได้ไปออกบูธที่ห้างทุกคนแล้ว มันเกิดแบบเหตุการณ์ค่อนข้างจะชุลมุนเพราะว่าคนค่อนข้างจะเยอะอะไรประมาณนี้คุณพร้อมก็เลยได้ลงมากะว่าจะแบบมาเคลียร์มาจัดการอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นว่าเป็นเจินทุกคนก็แบบช็อก ก็อยากให้ทุกคนนะคะไปติดตามต่อเนาะว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะเป็นทีเล่นทีจริง แล้วมันจะลงเอยกันได้ยังไงบวกกับการที่มีนายเข้ามาเป็นตัวแปรหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ก็คือนายเนี่ย เหมือนกับจะกลับมาเพื่อที่จะต้องการให้แบบ พร้อมเนี่ย ชอบตัวเองแล้วก็แบบจะตัดสินใจว่าจะจริงจังกับพร้อมอะไรเงี้ยในขณะที่พร้อมก็รู้สึกว่าไม่ได้อะไรกับนายแล้วแล้วก็รู้สึกเริ่มจะถูกใจเจินมากๆอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะทุกคนฝากไปติดตามด้วยนะคะทุกคนในเรื่องเค้กเจินเจินจ้าแจเต็นอยู่ในลิสต์อะไรนะ ฝากด้วยนะคะทุกคนโอเคไปต่อกันที่เรื่องของพี่เต้ยกันเลยจ้า
มาจ้า มาต่อกันที่เรื่องต่อไปของพี่เต้ยดีกว่านะครับทุกคน บอกเลยว่ากับรีวิวฟิก JAEHYUN รอบนี้เนี่ย มาพร้อมกับเรือ แจโดจ้า เออ เรือแจโดนะทุกคนบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ารักมาก เป็นเรื่องสั้นๆ แต่บอกเลยว่าตลอดระยะเวลาในการอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ทุกคนจะได้ อมยิ้มน่ารักแล้วก็เขินฟินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะทุกคน เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่า กมจะบ้า เอ อ บอกเลยว่าสนุกสนานมากตามสไตล์ของพี่เต้ยเองทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผม เรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะเล่าถึงตัวของกม กมเนี่ยก็คือคาของ ของโดยองเนาะ คือกมเนี่ยเขาอะเป็นเหมือนกับ ฟรีแลนซ์ที่กำลังรับงานอย่างหนักหน่วงปั่นงานให้ลูกค้าเพื่อที่จะหาเงินมาใช้ชีวิต เนื่องจากว่าตัวของกมเนี่ยเขาถูก ขับออกจากงานแล้วก็ได้ค่าตกใจมาเนี่ยพอที่จะประทังชีวิตอยู่ได้เนี่ยประมาณแค่ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องพยายามที่จะ รับงานหาเงินนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะเอามาเป็นทุนในการต่อยอดใช้ชีวิตต่อไปก่อนที่จะหางานใหม่ ซึ่งเขาอ่ะก็หางานอยู่ทุกคน แต่ว่าบริษัทที่เขาไปติดต่อเนี่ยก็คือไม่มีการรับพนักงานประจำแล้ว มักจะรับแต่เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็จะเรียกหาเป็นจ็อบๆไป ซึ่งตอนเนี้ยตัวกมเนี่ยก็รับผิดชอบอยู่โปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างยิ่งใหญ่หนักหน่วงมาก เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยแทบจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อน เขาก็ เลยไปเมาท์มอยกับเพื่อนเรื่องของชีวิตต่างๆนานามากมาย จนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนบอกว่า มึงควรจะพักผ่อนแล้วก็ไปหากินกาแฟดีกว่า แต่มึงก็ต้องอย่ากินมาก เพราะเดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน เพราะเวลามึงสั่งกาแฟเนี่ยกมมึงชอบสั่ง เพิ่มคาราเมลแบบฉ่ำจุกอุกตัดขา ทีนี้ กมก็เลยบอกว่าโอเคไปไปพักผ่อน เขาก็เลยลงจากคอนโดเพื่อที่จะไปซื้อกาแฟมากิน หลังจากที่ซื้อกาแฟมากินปุ๊บ เหมือนได้ปลดล็อกผ่อนคลายแสงสว่างออร่ามันก็สาดส่องเข้ามาที่ตัว เมื่อคาเฟอีนเข้าสู่เส้นเลือด แต่แล้วระหว่างที่กลับขึ้นมาทำงานนั้น อยู่ๆก็มีคนทักเข้ามาในแชทบอกว่าสวัสดีครับ คุณคือคุณกมใช่ไหม เสร็จปุ๊บทุกคน กมก็ตกใจว่าเอ้ย ใครทักมาเนี่ยลูกค้าหรือเปล่านู่นนี่นั่น ก็ปฏิเสธออกไปเลยจ้ะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับผมเพราะว่า งานยังแน่นอยู่เลยไม่สามารถรับงานได้ขอบขอบขออภัยที่นู่นนี่นั่นที่ทักมา จ้างงานแต่ว่ารับไม่ไหวจริงๆเสร็จปุ๊บ ทางต้นทางแชทก็บอกว่าอ๋อเปล่าครับ คุณพอดีคุณเนี่ยลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ ที่ ร้านกาแฟของผมซึ่งคนที่ทักมาเนี่ยทุกคนก็คือบาร์บี้บาร์บี้เนี่ยคือ character ของแจฮยอนทุกคน เขาเนี่ยทักมาเนื่องจากว่าตัวของกมเนี่ยลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่เคาน์เตอร์คิดเงินแล้วก็เลยเปิดดูพบว่ามี ไอ ดี ไลน์ เก็บไว้เนื่องจากว่าตัวของกมเนี่ยมักจะลืมไว้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมี ไอ ดี ไลน์ เนี่ยแปะไว้เพื่อที่ให้คนเก็บได้เนี่ยทักมาบอก ซึ่งเขาก็ได้ ขอบคุณกับตัวบาร์บี้ไป แต่ทุกคนจะบอกว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวกมไปตลอดเนี่ยก็คือบาร์บี้นั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าบาร์บี้ของเราเนี่ยเขาจะเป็น character ของผู้ชาย nerd nerd ใส่แว่น ไว้ผมแบบติ่งหูทุกคน แล้วก็คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบใสซื่อบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะทันโลกสักเท่าไหร่ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ทักมาเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าตอนแรกว่าจะทักมาจีบ ตอนแรกก็นึกว่าลูกค้าจะทักมาส่งงาน โถ ที่ไหนได้ ขอบคุณนะครับที่ทักมา ทีนี้ตัวของ บาร์บี้เนี่ยก็ถามว่า เออ ขอโทษนะครับ จีบคืออะไรหรอ ก็บอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ช่างมันเถอะเนาะ อย่าไปสนใจอะไรเลย ทีนี้ ก็นัดหมายกันว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้น จะมา รับกระเป๋าสตางค์ เนื่องจากว่าตัวของบาร์บี้เนี่ยเขาจะเข้าไปอีกทีก็คือตอนค่ำๆเย็นๆของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เลยมีการนัดหมายกัน หลังจากนั้นเนี่ยตัวของบาร์บี้เนี่ยเขาก็มีความเอะใจจากคำพูดของตัวกมเหลือเกิน ก็เลยไปถามเพื่อนทักไปถามเพื่อนว่าขอโทษนะครับเพื่อน พอดีเราอยากรู้ว่าคำว่าจีบคืออะไร พอดีเราไป search ในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยจีบมันคือการมันคือท่ารำหรือว่าคนที่ผมคุยด้วยเมื่อกี้เขาจะไปซ้อมรำเหรอครับ ซึ่งเพื่อนก็เอ็นดูตัวกมเหลือเกินทุกคน ก็เลยจึงรู้ว่าจีบเนี่ยมันคือการแสดงออกของคนที่รักกัน เราอยากดูแลเขา เราอยากที่จะ มีความสุขร่วมกับเขาต่างๆนานา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของ ตัวของบาร์บี้เนี่ยก็เข้าใจว่า อ๋อ จีบมันคืออะไร ทีนี้ทุกคน วันรุ่งขึ้นก็มีการนัดมาเพื่อที่จะแลก เอ้ย เพื่อที่จะมารับกระเป๋าตังคืน แต่บังเอิญฝนตกเปียกแล้วก็ทำไมด้วยทุกคน เจอน้องแมวบาดเจ็บอยู่ ตัวของกมก็เข้าไปช่วย แล้วจึงรู้ว่าเนี่ยแหละคือแมวของบาร์บี้ทุกคน แต่ว่า ด้วยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จับพลัดจับผลูทำให้ การช่วยเหลือครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นชนวนของความรักที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องไปติดตามว่าจะเป็นยังไงทุกคน แต่บอกเลยนะว่าน่ารักมาก สิ่งที่ตัวบาร์บี้ทำให้กมนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นใครใครก็เขิน แล้วในเรื่องเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เพราะร่างเนิร์ดของบาร์บี้เนี่ยยังไม่ใช่ร่างที่แท้จริงจ้ะทุกคน เพราะเขามีร่างทองที่ซ่อนอยู่ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปช่วยกันดู ช่วยกันติดตามว่าแล้วร่างทองของบาร์บี้เนี่ยจะแสดงออกมาเมื่อไหร่ แล้วสุดท้ายเนี่ย ตัวของบาร์บี้และตัวของกมเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไป อ่ะ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนกมเนี่ยคือกมไม่ใช่กิโลเมตรและไม่ใช่กล้วยไม้ อยากรู้ว่าเพราะอะไรก็ลองไปอ่านดูได้จ้า กับกมจะบ้าแจโดอยู่ในรีดอะไรนะครับทุกคน ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปดีกว่า พี่กีนรออยู่จ้า บาย
มากันที่เรื่องที่สี่นะคะ เรื่องสุดท้ายนะ เรื่องนี้นะชื่อเรื่องว่าเก้ากุมภีนะคะ เป็นคู่แจมแจนะคะ ก็คือคู่แจมินกับแจฮยอนนั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเห็นแค่คำโปรยก็คือเราต้องรีบเฟฟและก็ตั้งใจจะนำมาแชร์ให้ทุกคนเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวกรองแก้วนั่นเอง กรองแก้วเนี่ยคือเป็น character ของน้องแจฮยอนเนาะ เขาเป็นลูกของนายชาติ นายชาติเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นมือขวาเหมือนรับใช้เจ้าสัวตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง ซึ่งได้สั่งให้นายชาติและเจ้ากรองแก้วเนี่ยไปเยี่ยมลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งเหมือนลูกชายคนนี้เขาก็จะเหมือนตัดขาดออกจากครอบครัวตัดสินใจย้ายออกไปอยู่ตามลำพังที่เมืองพิจิตรเนาะ ซึ่งคำสั่งของเจ้าสัวก็คือให้นายชาติเนี่ยพากองแก้วไป เพื่อที่จะไปดูว่าลูกชายเขามีความเป็นอยู่ยังไงนู่นนี่นั่น ซึ่งลูกชายของเจ้าสัวคนนี้ก็ชื่อเจ้าก้าวเนาะ ก็คือ character ของน้องแจมินนั่นเอง ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตอยู่จังหวัดพิจิตรทำลานไม้และตัดขาดออกจากครอบครัว ซึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวเจ้าก้าวเนี่ยตัดขาดออกจากครอบครัวก็คือเป็นความแค้นที่มีต่อเจ้าสัวอย่างมาก เพราะว่าเขาได้ทำร้ายและทำหลายๆสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมันไม่ดีมากๆต่อตัวเจ้าก้าวเองเนาะ และเขาเนี่ยไม่อยากมารับช่วงต่ออีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เจ้าสัวก็เหมือนไม่ได้ดีเหมือนเดิม สุขภาพไม่ดีเขาก็อยากให้ตัวก้าวเนี่ยกลับมารับช่วงต่อสิ่งที่เขาสร้างไว้ทั้งหมด แต่ด้วยความแค้นของตัวก้าว ของตัวเจ้าก้าวเองอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะปฏิเสธทุกอย่างด้วยความแค้นด้วยความโกรธ และรวมถึงการมาถึงของชาติและตัวเจ้ากรองแก้วด้วย ซึ่งตัวชาติเองเขาก็ก้ำกลืนฝืนทนที่จะต้องทำภารกิจนี้เพราะว่าด้วยความภักดีต่อเจ้าสัวที่มีให้เนาะเขาก็พยายามบอกว่าเนี่ยเขามาทำภารกิจที่เจ้าสัวมาให้มาเช็คว่าตัวคุณหนูเนี่ยอยู่ดีกินดีเหมือนมีชีวิตเป็นยังไงบ้างซึ่งตัวก้าวเองก็คือต่อต้านทุกอย่างเพราะว่ารู้ทันพ่อของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเขาต้องการอ่ะคืออะไร เพราะว่าตัวเจ้าสัวเองเหมือนเขาก็มีลูกกับอีกภรรยาหนึ่งซึ่งชื่อว่าเจ้าเทพเนาะเทพก็คือ character ของเจ้าแจมินอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ตัวเทพเองอ่ะเขาก็เหมือนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้อยู่ด้วยความไม่เต็มใจซึ่งพี่น้องทั้งสองคนนี้เขาก็ไม่ได้ลงรอยกันเท่าไหร่แต่ด้วยตัวเทพเองอ่ะเขารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นลูกเมียเมียรองซึ่งไม่มีอาจจะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่ อาจเอื้อมที่จะไปเทียบ ตัวก้าวเองที่ตัวเจ้าสัวเนี่ยเขาวางไว้ว่าจะให้ขึ้นมาครอบครองทั้งหมดซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตัวเทพทำก็คือได้แต่ทำใจแล้วก็ดูแลทุกอย่างจนกว่าก้าวจะกลับมา ในส่วนของก้าวเองเนี่ยพอได้เจอเจ้าชาติและกองแอกกรองแก้วเนี่ยเขาก็อคติตั้งแต่แรกเลยว่ามึงจะมาทำไมกันมึงมีแผนอะไรใช่ไหมเจ้าสัวส่งมึงมาซึ่งตัวกองแก้วเองเนี่ยเขาก็ติดตามพ่อมากองแก้วเป็นคนที่ น่ารัก เป็นคนที่หัวอ่อนคือใครให้ทำอะไรก็ทำคือตัวเองก็รู้ว่าไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียง ก็รู้ว่าเจ้าสัวก็มีบุญคุณกับครอบครัวของตัวเองมาเขาให้สั่งให้มาทำอะไรก็มาทำจนสุดท้ายภารกิจจริงๆก็คือเจ้าสัวเนี่ยอยากให้ตัว ก้าวเนี่ย แต่งงานกับกรองแก้วซึ่งตัวเจ้าก้าวเองเขาก็รู้สึกว่าเออกูก็ไม่ได้ขัดอะไรก็แต่งงานก็ได้ พอได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย คือด้วยความน่ารักของตัวกรองแก้วเองมันก็เลยทำให้ตัวเจ้าก้าวเนี่ยค่อยๆตกหลุมรักแต่ว่า ใครจะไปรู้ว่าเนื้อเรื่องที่มันดำเนินไปเหมือนตัวกรองแก้วเองเขาก็มีอะไรในใจและมีสิ่งที่ต้องทำ ตามที่เขาคิดไว้อยู่นะคะทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวนอกจากความรักเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความแค้นในครอบครัวซะส่วนใหญ่เพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในชีวิตของตัวก้าวเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะมากเขาสูญเสียอะไรไปเยอะมากจนวันหนึ่งที่เขาเนี่ยตัดสินใจย้ายออกมาจากครอบครัวนั้นเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังค่อนข้างที่จะเยอะเนาะและวันหนึ่งพอเขามารู้ว่าคนที่เขารักที่สุดอะมีความคิดยังไงและมีภารกิจอะไรที่จะทำกับเขาให้เขา ล้มหายตายจากหรือว่า ต้องเสียอะไรไปนะคะมันจะลงเอยยังไงแล้วความรักจริงๆของตัวก้าวกับกองแก้วเนี่ยมันจะจบลงได้ไหมและจะลงเอยยังไงนะคะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะเรื่องเก้ากุมภีนั่นเองที่อยู่ในรีดอะไรนะคะต้องบอกว่าดราม่าโรแมนติกดราม่าสมใจเรามากนะคะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะฝากด้วยนะคะกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็อีกสามเรื่องที่เหลือที่เพื่อนๆนำมาแชร์กันด้วยหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเราช่องเราเหมือนเดิมนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ